ใครนะครับผมที่สนใจรหัสหลักร้อยแบบนี้ครับผมก็ลืมติดต่อมาเลยครับผมราคาถูกแน่นอนนะครับผมสอง ไอ ดี ในคลิปนะผมใครที่สนใจนะผมก็ลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็เสนอราคาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมก็ขอคนละไลค์ขอคนละติดตามนะครับผมขอบคุณ